สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินหอยแครงครับ นี่ครับ หอยแครงลวกครับ ให้เพิ่นลวกมาให้ครับ มีผักสลัดกรอบ มะเขือ มะเขือม่วง มะเขือเขียวครับ บักแตง มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างแดนครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ มากินนำกันครับพี่น้อง นี่ มา พี่สาว ของมักพี่สาวครับ มานี่ครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อันนี้ หอยแครงสดๆ ครับพี่น้อง หอยแครงโลนึงครับ หอยแครงโลนึงกับอีก 2 ขีด มีตัวไหนสดๆ พี่น้อง มะเขือกรอบๆ พี่น้อง เลือดครับ ไปหาหมอมา คอก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ยากันครึมๆนะพี่น้องอะ แซ่บหลายมือกุดพี่น้อง เนื้อสดๆ เนื้อแน่นๆ พี่น้องเอ้ย หวานๆ หอยแครงกรุบๆ หวานๆ พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ เลือกหอยแครงเลยครับ เอาอันนี้กรอบๆ พี่น้อง มื้อนี้มาช้าพี่น้อง ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อ ลงมาพักก่อน มาอย่างก็จะเป็น หน้าศาลปู่นะครับ ผู้ใดอยากเลือกได้ครับ ในช่วงเวลาก่อนบ่าย 3 หรือบ่าย 3:20 นะครับ ช่วงนี้เขาเจ้าจัดตลาด มันบ่มีเวลาให้ ตัวนี้ก็ลวกฟรีแถมน้ำจิ้มครับ เลือกได้ แซ่บครับพี่น้อง มันเกิดอยู่เนี่ย ส่วนมาหน่อยหย่อนกันได้พี่น้อง เสียงมันจะรบกวนนะครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ผมใจสดเก็บข้าวมา กินหยังก็แซ่บ <coughs> น้ำจิ้มลงคอพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง สุดยอด หอยแครงโลหนึ่งกับ 2 ขีดครับ ผักกะหมด หอยแครงกะหมด เหลือแต่บักเขือครับ บักเขือม่วงกับบักเขือเขียวครับ บักเขือกรอบ มื้อนี้ก็ทานหอยแครง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เพิ่นลวกให้ฟรีครับ เลือกได้ แล้วก็แถมน้ำจิ้มพร้อมครับ มื้อนี้มานั่งกินอยู่หม่องนี่ครับ หม่องที่มันมืดนี่แหละ มากินตอนแลง โอเคครับ เพราะฉะนั้นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามและรับชมเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเจเจขอลาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ